สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกิจ Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเจอกันวันนี้ตรงกับวันที่สิบสี่นะครับเหลือเวลาอีกสองวันก็จะถึงวันที่สิบหกแล้วแต่คลิปนี้จะเป็นการรวมดวงทั้งหมดที่เหลืออยู่ก็คือมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกราศีที่เหลืออยู่ก็คือราศีเมษราศีพฤษภราศีมิถุนราศีสิงห์ราศีกุมและก็ราศีมีนนะครับเราจะมาเจาะดวงกันว่าทั้งหกราศีที่เหลืออยู่เนี่ยที่ผมไม่ได้เอาขึ้นไปเป็นอันดับที่โน่นที่นี่เป็นเพราะอะไรนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าราศีใดจะมีโชคมีลาภผมจะบอกตัวเลขมงคลให้แต่ถ้าราศีใดไม่มีก็จะขออนุญาตที่จะเลื่อนผ่านนะครับแต่จะบอกถึงเรื่องของเจ้าชะตาเรื่องของบุญกุศลรวมถึงเลขมงคลแล้วก็อุปสรรคปัญหาบางเรื่องบางอย่างถ้ามี แต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันกับคนที่เกิดทั้งหกราศีที่เหลืออยู่นี้ฝากไว้นิดหนึ่งนะครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันไปกันอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวมาเริ่มต้นกันกับราศีแรกก่อนก็คือราศีเมษนะครับหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบสามเมษายนถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมนะครับ คนราศีเมษในรอบปักนี้เนี่ยถ้ามองถึงเรื่องของเจ้าชะตาคุณกำลังมีโอกาสจะได้เดินทางกลับภูมิลำเนาเดิมมีโอกาสได้ไปไหว้พระอรหันต์ที่อยู่ในบ้านของเราก็คือพ่อกับแม่แล้วมีการได้ขอขมาลาโทษรวมถึงได้ขอพรกับท่านด้วยนะครับก็ถือเป็นเรื่องราวที่ดีอยู่คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยชาวราศีเมษค่อยๆกลับมาดีขึ้น ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคุณยังมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญด้วยถือเป็นช่วงเวลาที่ดีครับแล้วถ้ามองเรื่องของการเงินโชคลาภคนราศีเมษเป็นอย่างไรการเงินคนราศีเมษถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับมีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วถ้าใครที่เกิดราศีเมษแล้วเนี่ยนะครับหากแม้คุณใจใหญ่ใจกล้าหน่อยก็มีโอกาสที่จะขยับขยายกิจการหรือมีโอกาสที่จะได้ลงทุนเพิ่มเติมได้ ถ้ามองเรื่องของโชคลาภคนราศีเมษถือเป็นดวงที่มีโชคมีลาภมีเรื่องราวทางการเงินที่จะมีมาถึงในงวดวันที่สิบหกที่จะถึงนี้นะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าในกรณีถ้าคนราศีเมษหรือทุกๆราศีก่อนที่จะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ควรจะเน้นการสร้างบุญสร้างกุศลก่อนคนราศีเมษในรอบปักนี้แนะนำการทำบุญกับโรงพยาบาลโรคหัวใจมูลนิธิโรคหัวใจหรือการทำบุญกับบ้านพักคนชราหรือสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าเด็กพิการต่างๆได้หมด แล้วเลขมงคลนำโชคของคนราศีเมษก็มีนะครับก็คือเลขแปดเลขสามเลขห้าและก็เลขสองมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวคนราศีเมษชอบเลขไหนอย่างไรก็ลองเสี่ยงกันดูนะครับ มาต่อกันกับราศีที่สองก็คือราศีพฤษภหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่สิบสี่พฤษภาถึงสิบห้ามิถุนายน ดูซิว่าราศีพฤษภเนี่ยไม่ได้ติดอันดับเนี่ยมีดวงหรือเปล่าคนราศีพฤษภเนี่ยดวงดีเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเกี่ยวกับคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับยวดยานพาหนะขับรถขับราอันนี้ถือว่าไปได้ดีถือว่าเป็นโอกาสใหม่ๆบางครั้งคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปต่างประเทศรวมถึงคนที่ทำงานต่างประเทศด้วยนะครับต้องบอกว่ามีโอกาสที่คุณจะได้เดินทางไกลได้ไปพบปะหรือว่าไปเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆเหล่านี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมีการเริ่มต้นขณะเดียวกันเนี่ยคนราศีพฤษภเองกลายเป็นคนที่เหมือนมีความหวังมีคนบางคนมาจุดประกายให้ทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจในการที่จะก้าวไปข้างหน้าต่อถ้ามองเรื่องของการงานก็อย่างที่ผมเรียนไว้ว่าเกี่ยวกับยวดยานพาหนะขับรถขับราหรืองานด้านการต่างประเทศถือว่าคนราศีพฤษภไปได้ดีมาดูเรื่องของการเงินกับโชคลาภคนราศีพฤษภหน่อยซิเป็นอย่างไร ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับย้อนหลังไปสักสามงวดลองเสี่ยงโชคดูนะครับเอาเลขที่คุณเคยซื้อสามงวดก่อนหน้านั้นที่มันยังไม่ออกลองเอา reverse กลับมาซื้อใหม่จะมีโอกาสดีอยู่นะครับคนราศีพฤษภเองเนี่ยทำบุญสุนทานก่อนการเสี่ยงโชคก็คือมูลนิธิโรคหัวใจหรือโรงพยาบาลทหารผ่านศึกรวมถึงทำบุญซื้อพวกเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์หรือจะเป็นเตียงเข็นผู้ป่วยหรือรถเข็นผู้ป่วยก็ได้คนราศีพฤษภให้ทำบุญประเภทนี้ถ้าถามว่ามีเลขนำโชคไหมคนราศีเมษมีเลขนำโชคก็คือเลขสองเลขสี่เลขห้าแต่เป็นโชคลาภเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับท่านใดที่เคยซื้อหวยนับย้อนหลังไปสามงวดนะครับแล้วยังไม่ถูกหรือเลขตัวนั้นที่เราซื้อมันยังไม่ออกลองเอากลับมาซื้อใหม่มีโอกาสที่คุณจะมีโชคมีลาภเล็กๆน้อยๆนะครับต้องเรียนว่าเล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะมาก มาต่อกันกับราศีที่สามก็คือมิถุน หรือคนที่เกิดระหว่างสิบสี่มิถุนาถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมดูซิว่ามิถุนเนี่ยดวงเป็นอย่างไรบ้างชาวราศีมิถุนโดดเด่นในเรื่องของการงานโดยเฉพาะกลุ่มคนที่อยู่ในตำแหน่งของหัวหน้าหรือคนที่อยู่ในระดับสั่งการถือว่าโดดเด่นกำลังไปได้สวยเพราะดวงของคุณก็กำลังมีโอกาสที่จะขยับขยายเติบโตขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะเป็นหลังวันที่สิบหกหรืออาจจะเป็นช่วงสิ้นปีนี้ไปแล้วก็จะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงาน คนที่เกิดราศีมิถุนเนี่ยถ้าอยู่ในกลุ่มงานเกี่ยวกับพวกเอกสารการเงินหรืองานที่จะต้องเจอเจอผู้คนมากมากหน้าหลายตาเนี่ยคนราศีมิถุนพึงต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดเรื่องของการตัดสินใจรวมถึงต้องใส่ความละเอียดรอบคอบลงไปในในรายที่ทำงานเกี่ยวกับด้านเอกสารทางการเงินเพราะบางครั้งอาจจะเกิดปัญหาหรือมีเรื่องให้ต้องเคลียร์ตอนหลังได้เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงหากมองเรื่องของโชคลาภการเงินคนราศีมิถุนดูซิมีไหมวันที่สิบหกที่จะถึงนี้ ชาวราศีมิถุนดวงเรื่องของการเสี่ยงยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ยกเว้นแต่คนราศีมิถุนท่านใดที่หลับฝันเห็นรถของตัวเองโดนไฟไหม้บ้างรถเฉี่ยวรถชนบ้างหรือบางครั้งรถประตูพังหรือรถเราโดนน้ำท่วมอะไรต่างๆถ้าฝันเกี่ยวกับรถคนราศีมิถุนลองเสี่ยงโชคได้ยกเว้นคนที่ไม่ค่อยฝันถ้าไม่ค่อยฝันอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งซื้อนะครับเพราะในดวงชะตาคนราศีมิถุนเนี่ยดวงโชคลาภยังไม่มีจะต้องไปรอในช่วงประมาณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมมากกว่า ถ้าต้องการอยากจะสร้างบุญสร้างบารมีสำหรับคนราศีมิถุนในช่วงปักนี้แนะนำการทำบุญกับการทำบุญถวายสังฆทานการทำบุญถวายย่ามถวายรองเท้าหรือว่ายารักษาโรคประเภทยาทาถูนวดเป็นชุดสังฆทานให้กับพระสงฆ์องค์พระเจ้าอันนี้จะส่งผลดลบันดาลในเรื่องของการเงินโชคลาภสุขภาพร่างกายแต่คนราศีมิถุนผมไม่มีเลขนำโชคให้นะครับเพราะว่าไม่ทราบว่าท่านจะฝันเห็นทะเบียนรถของท่านหรือไม่อย่างไรนั่นเอง มาต่อกันกับราศีที่สี่ก็คือราศีสิงห์หรือคนที่เกิดสิบเจ็ดสิงหาถึงสิบหกกันยายน มาดูซิว่าในรอบปักนี้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบหกคนราศีสิงห์ดวงเป็นอย่างไรบ้างคนราศีสิงห์โดดเด่นในเรื่องความรักครับใครโสดอยู่มีโอกาสได้เจอคู่หรือถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วแล้วกำลังดูใจกันอยู่อยากจะแต่งงานแต่งการมีแนวโน้มประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการงานอยู่ในภาวะที่ทรงๆยกเว้นแต่งานเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานด้านการบริการงานที่อาจจะต้องไปพบปะลูกค้าข้างนอกหรืองานที่เกี่ยวข้องกับพวกงานอีเวนต์งานที่รับจ็อบงานแต่งจัดงานตรงงานแต่งงานอ่าผมก็เรียกไม่ถูกนะครับต้องบอกว่าเป็นงานลักษณะประเภทนี้ถือว่ามีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนเยอะถือได้ว่าอยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปในทางที่ดีสำหรับคนเกิดในราศีสิงห์นะครับมองเรื่องของการเงินโชคลาภคนราศีสิงห์งวดวันที่สิบหกเป็นอย่างไร คนราศีสิงห์ดวงไม่มีเรื่องของการเสี่ยงโชคในงวดวันที่สิบหกธันวาคมนี้ถึงไม่ได้ติดอันดับอะไรนะครับพยายามเช็คแล้วเช็คอีกแต่ก็ยังไม่พร้อม แต่ถ้าคนราศีสิงห์ท่านใดนะครับอยากจะลองเสี่ยงโชคดูผมแนะนำการทำบุญด้วยการบริจาคหลอดไฟสายไฟหรือร่วมบุญเกี่ยวกับการบริจาคค่าไฟให้กับวัดวาอารามหรือสำนักสงฆ์ต่างๆก่อนก็ได้ รวมถึงหากแม้เรามีโอกาสได้ทำบุญบริจาคปัจจัยร่วมบุญสร้างตึกสงฆ์อาพาธหรือสร้างโรงพยาบาลสงฆ์เหล่านี้ก็จะนำมาซึ่งสุขภาพร่างกายการงานการเงินความรักให้บริบูรณ์สมบูรณ์ ส่วนเรื่องของโชคลาภคนราศีสิงห์ต้องบอกว่าไปรอในช่วงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับเพราะดวงในช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีโชคมีลาภนั่นเองก็เลยยังไม่มีเลขมงคลให้คนราศีสิงห์นะครับ มาต่อกันกับราศีที่ห้าก็คือราศีกุมหรือคนที่เกิดระหว่างสิบสามกุมภา ถึงวันที่สิบสองมีนาคมนะครับดูซิว่าคนราศีกุมเนี่ยดวงมีโชคไหมคนราศีกุมดวงการงานเจ้าชะตาดูเหมือนอยู่ในช่วงเวลาอึมครึม ไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่นักบางครั้งหาเงินมาได้ก็มีรายจ่ายมากกว่ารายรับก็เลยทำให้รายรับกลายเป็นว่าชักหน้าไม่ค่อยจะถึงหลังที่สำคัญก็คือคนราศีกุมเองเนี่ยมีความกังวลมีความเครียดวิตกกับเรื่องราวต่างๆทั้งอดีตและก็อนาคตที่ยังมาไม่ถึง คนราศีกุมนะครับถ้าถามว่ากับอาชีพด้านไหนดีที่สุดก็เกี่ยวกับคนที่เป็นดารานักร้องนักแสดงเหล่านี้ถือว่าเด่นแล้วก็ท่านที่ทำธุรกิจประเภทกลางคืนไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารโต้รุ่งไม่ว่าละจะเป็นผับบาร์คาราโอเกะอันนี้ถือว่าไปได้สวยรวมถึงคนที่เป็นนักคิดนักเขียนต่างๆหรือว่านักวิทยาศาสตร์อันนี้ถือว่าไปได้ในทิศทางที่ดีแต่ถ้านอกเหนือจากตรงนี้ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับและถ้ามองเรื่องของการเงินโชคลาภคนราศีกุมในงวดนี้เป็นอย่างไร ชาวราศีกุมเนี่ยดวงโชคลาภการเสี่ยงในงวดวันที่สิบหกธันวาคมคือวันมะรืนนี้ยังไม่โอเคนักนะครับและที่สำคัญพึงต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจาด้วยเพราะในบางทีคุณเป็นคนที่พูดจาตรงๆคิดอะไรก็พูดไปอย่างนั้นมันจะนำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ คนราศีกุมเนี่ยหากในช่วงนี้มีเรื่องเกี่ยวกับตำรวจทหารคือโรงศาลพึงต้องระวังเรื่องของการถูกยัดยาด้วยนะครับหรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดวงของเราตกหาโอกาสไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาด้วยการอาจจะไปนอนในโลงศพหรือไปปล่อยปลาหน้าเขียงตามกำลังอายุดวงการเสี่ยงโชคยังไม่ได้ปรากฏว่าจะมีเพราะฉะนั้นแนะนำคนราศีกุมงดการเสี่ยงโชคในงวดวันที่สิบหกนี้ไปก่อนจะดีมากนะครับคราวนี้มาต่อกันกับราศีสุดท้ายก็คือราศีมีนหรือคนที่เกิดระหว่างสิบสามมีนาถึงสิบสองเมษายน ดูซิว่าคนราศีมีนดวงชะตามีโชคไหมชาวราศีมีนเนี่ยเจ้าชะตารู้สึกว่าในช่วงปักนี้คุณค่อนข้างที่จะรีแลกซ์พอสมควรเรื่องของการงานถือได้ว่าคุณได้ทำตามที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่ฝากไว้เรียบร้อยโปรเจกต์งานที่คุณทำที่คุณรับผิดชอบอยู่พันนี้ผ่านพ้นเรียบร้อยคือว่าได้รับผลพวงแห่งความสำเร็จนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับยิ่งถ้าใครอยู่ในสายของอ่าศิลปินดาราต้องบอกว่าค่อนข้างโดดเด่นไปในทิศทางที่ดีสำหรับลูกจ้างบริวารทั่วไปคนราศีมีนก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรต้องห่วงนะครับยังสามารถทำงานไปต่อได้สบายถือว่าหมดเรื่องกังวลใจหมดเรื่องหมดเรื่องเครียดอยู่พอสมควรทีเดียวสำหรับคนที่เกิดในราศีกุมหรือ สำหรับท่านที่เกิดในราศีมีนนะครับมาดูซิว่าแล้วคนราศีมีนเนี่ยงวดวันที่สิบหกมะรืนนี้เป็นอย่างไรมีโชคไหมคนราศีมีนจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่มีโชคอยู่นะแต่มันข้อเสียตรงที่ว่าคุณจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจในบางครั้งบางทีเนี่ยเลือกไว้เรียบร้อยแล้วสมมุติเราจะซื้อหนึ่งสี่สี่หนึ่งเงี้ย แต่พอถึงวันจริงๆมีคนโน้นคนนี้พูดอ่ะไม่ซื้อซะงั้นไปซื้ออย่างอื่นประมาณนี้มันก็เลยไม่ถูกก็เลยทำให้ดวงชะตาของเราเนี่ยเหมือนจะถูกหรือว่าถูกก็ถูกได้แค่ครึ่งเดียว บางคนกะจะซื้อสักตัวละร้อยกลายเป็นว่าพอไปถึงจริงเอาเอาสักตัวละห้าสิบบาท แล้วห้าสิบบาทนั้นดันไปเจอกับเลขที่เขาอั้นมันออกมาพอดีได้ยี่สิบห้าบาทด้วยซ้ำไปก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้แต่คนราศีมีนก็มีการสร้างบุญสร้างบารมีเสริมดวงด้วยก็คือทำบุญกับมูลนิธิเด็กกำพร้าเด็กพิการหรือทำบุญด้วยการถวายพวกหยุกยา โดยเฉพาะยานวดเส้นยาคลายเส้นยาคลายกล้ามเนื้อให้กับองค์พระภิกษุสงฆ์ที่เจ็บป่วยอาพาธยิ่งในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ออกพรรษาพระสงฆ์องค์เจ้าท่านจะเดินธุดงค์เวลาที่เราได้บริจาคหรือว่าถวายเกี่ยวกับเรื่องของพวกหยุกยาพวกนี้จะนำมาซึ่งเรื่องของสุขภาพร่างกายให้ดีขึ้น คนราศีมีนดวงการเสี่ยงโชคไม่ได้ปรากฏว่าจะดีแต่ว่าก็มีเลขนำโชคก็คือเลขหนึ่งสี่สองนะครับใครที่ชอบก็ลองเสี่ยงกันดูได้นะครับอันนี้จะเป็นดวงชะตาของหกราศีที่เหลืออยู่ประจำวันที่สิบหกธันวาคมกับผมหมอกิต Surely นะครับเป็นการทำนายแบบกว้างๆรวมๆแบบรวบรัดตัดตอนนิดนึงไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นนอกเหนือจากเรื่องของเจ้าชะตาแล้วก็การงานการเงินเท่านั้นเองนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับในคลิปนี้อย่าลืมนะครับใครที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมหมอกิตยังคงเหมือนเดิมทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง นะครับเอาละครับกับราศีทั้งหกราศีประจำวันที่สิบหกธันวาคมลากันไปแล้วแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยวันนี้มีความสุขมากๆลากันไปแล้วเจอกันใหม่หลังวันที่สิบหกธันวาคมวันนี้สวัสดีครับ